จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูฮาเลลูยา จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูฮาเลลูยา ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้าฉันเห็นภายในคือราศีของพระผู้เป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคือราศีของพระผู้เป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า อาเมนวันนี้คือคำว่า ฉันรัก1ทิโมธี บทที่1ข้อที่5บอกว่าแต่เป้าหมายของการ กำชับนั้นก็คือความรักที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ จากมโนธรรมที่ดีและจากความเชื่อที่ จริงใจ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์และเมื่อเราพบพระเจ้า เราก็เปลี่ยนใจ พระคัมภีร์บอกว่าบท ขโมยนั้นยอมมา เพื่อจะลักฆ่าและทำลายเรามา เพื่อ พวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่าง ควบบริบูรณ์ พระเจ้าอวยพรค่ะ 2ทิโมธีบทที่4ข้อที่17บอกว่า อย่างไรก็ดี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรง ยืนอยู่ไกลและประทาน กำลังแก่ข้าพเจ้าเพื่อว่าข่าวประเสริฐ จะได้รับ การประกาศ ออกไปอย่างเต็มที่ ผ่าน ทางข้าพเจ้าและคน ต่างชาติ ทั้งหมด จะได้ยินแล้วข้าพเจ้าจะได้รับ การช่วยให้รอดจาก ปักสิงโต ก็ให้การช่วยให้รอดจากปักสิงโต พระกิตติคุณคือ การ ประกาศพระวจนะแห่งการประกาศกับพระเจ้าด้วยวิธี เข้มแข็งและกล้าหาญ2ทิโมธีบทที่4ข้อที่18บอกว่าและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการ ล้างทุกอย่างและจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์ ขอพระสิริมีแด่พระองค์สืบไปชั่วนิจนิรันดร์ ไปชั่วนิจนิรันดร์ อาเมน พระกิตติคุณ กล่าวถึงความรอดที่นำเราไปสวรรค์และเป็นการช่วย เหลือ ผู้ที่ ถูก สะสมในความมืดและทำให้พวกเขามีชีวิตตลอดไป หมายถึงว่าเราได้รับการชำระโดยการ ตระหนักถึงความจริงและ สารภาพบาปและ ได้รับการ ปลดปล่อยในความจริง พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้ใคร มันประมาทความอ่อน ไหวของท่าน แต่จงเป็น แบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อ ทั้งใน ด้านวาจาและการประพฤติทั้งในด้าน ความรัก ความเชื่อและ ความบริสุทธิ์ จง อุทิศ เวลาให้กับการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุมให้ กับการเทศนาและ สั่งสอนจนกว่าข้าพเจ้าจะมา เราจะต้องติด เอาด้วยพระวจนะและการ สวด อ้อนวอนกว่า พระเจ้าจะเสด็จมาและ บรรลุพันธกิจของเรา ตามความเชื่อ1ทิโมธีบทที่4ข้อที่16บอกว่าจงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและตาม คำสอน และคำสอนของท่านจงประพฤติสิ่งเหล่านี้ อยู่เสมอเพราะเมื่อ ทำอย่างนี้แล้วท่านจะ สามารถช่วยทั้งตัวท่านและทุกคนที่ฟังท่านให้รอดได้2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16ถึง17บอกว่าเราต้องยอมรับว่าความล้ำลึกแห่งความเชื่อของเรานั้นยิ่งใหญ่มากคือว่าพระองค์ทรงปรากฏเป็นมนุษย์ทรงได้รับการ พิสูจน์ว่า ชอบธรรม โดยพระวิญญาณ ทรง ปรากฏต่อเรา ทูตสวรรค์ทรง ได้รับการประกาศออกไป ยัง บรรดาพระชาติ ทรงได้รับการเชื่อ วางใจจาก คน มากมายในโลกและทรง ถูกรับ ขึ้นไปด้วยพระสิริพระคัมภีร์สมบูรณ์แบบสำหรับการ ทำสิ่งดี ทุกอย่างในฐานะ คนของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้นั้นดี ไม่มีอะไรต้องห้ามถ้า รับประทานด้วยความ ขอบพระคุณ เราต้องประกาศพระกิตติคุณในเวลาหรือ นอกเวลาจนกว่าพระเจ้าจะเสด็จมา2ทิโมธีบทที่4ข้อที่5บอกว่าแต่ท่าน จงหนัก แน่นมั่นคงทุกเรื่อง จงอดทนต่อความทุกข์ ยากจง ทำหน้าที่ของผู้ประกาศช่วยประเสริฐ และจงทำพันธกิจของท่าน ให้ ควบบริบูรณ์ ในการทำงานของพระเจ้า จะได้รับพลังและความทุกข์ ร่วมกัน ดังนั้นคุณต้องตื่นตัวและคิดเชิงลึก โกโลสีบทที่4ข้อที่2บอกว่าจง อุทิศตัวในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วย การชอบ พระคุณ การ ขอบพระคุณ <laughs> ไม่ใช่ขอบพระคุณ จงอุทิศตัวในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังในเรื่อง นี้ด้วยการขอบพระคุณ พระคัมภีร์บอกว่า ดังนั้นเรา ต้องชื่นชมยินดีอธิษฐานโดยไม่หยุดยั้งและ ดำเนินชีวิตด้วยความ ชอบ ความ อะไรคะความขอบคุณในทุกสิ่งเสมอ โกโลสีบทที่4ข้อที่4บอกว่าและอธิษฐานเพื่อเราด้วยเพื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิด ประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้น ข้าพเจ้าถูกกล่าว โศก เพราะเหตุนี้ พระกิตติคุณเป็นฤทธิ์เดชและสติปัญญาของพระผู้เป็นเจ้าและการเชื่อในพระเยซูคือประจักษ์พยานในชีวิต ของเรา ฉันหวังว่า วันนี้จะเป็นชีวิตแห่งการเชื่อในพระกิตติคุณและเป็นพยานต่อพระเจ้า พระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้า